โรงพยาบาลแม่สอดเปิดให้ผู้ที่มีสัญชาติไทยอายุตั้งแต่ 18 ปีขึ้นไป เข้ารับการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 ได้ตั้งแต่วันที่ 11 ถึง 15 ตุลาคมนี้เป็นเข็มแรกค่ะ
แฟนเพจโรงพยาบาลแม่สอดจังหวัดตากโพสต์ข้อความระบุเชิญชวนให้พี่น้องชาวอำเภอแม่สอดทุกคนที่มีสัญชาติไทยอายุตั้งแต่ 18 ปีขึ้นไป เข้ารับวัคซีนเข็มแรกในวันที่ 11 ถึง 15 ตุลาคมนี้ซึ่งเป็นการฉีดสูตรไข้เข็มแรกซิโนแวคและเข็มที่ 2 ตามใบนัดแอสตราเซเนกาโดยการแจ้งตารางให้บริการวัคซีนป้องกันโควิด -19 แก่ประชาชนผู้ที่มีสัญชาติไทยในช่วงวันที่ 11 ถึง 15 ตุลาคมนี้เข็มแรกสำหรับผู้ที่มีสัญชาติไทยอายุ 18 ปีขึ้นไป ที่ยังไม่เคยรับวัคซีนมาก่อนในวันที่ 11 ตุลาคม 2564 ให้บริการ 500 ราย วันที่ 12 ตุลาคมให้บริการ 500 ราย วันที่ 13 และ 14 ตุลาคมงดให้บริการและวันที่ 15 ตุลาคมให้บริการจำนวน 500 ราย
เข็มที่ 2 ให้มาตามนัดปกติส่วนเข็มที่ 3 สำหรับผู้ที่รับวัคซีน ส่วนเข็มที่ 3 สำหรับผู้ที่รับวัคซีนซิโนแวคครบ 2 เข็มเมื่อช่วงเดือนมีนาคมถึงเดือนเมษายน 2564 ที่ผ่านมาโดยแจ้งตารางการบริการ รับวัคซีนป้องกันโควิด -19 เข็มที่ 3 ในวันที่ 12 ตุลาคมที่องค์การบริหารส่วนตำบลแม่กุให้บริการจำนวน 300 ราย 13 ตุลาคมที่โรงเรียนธรรมวัฒน์วิทยาตำบลพระธาตุผาแดงให้บริการ 300 รายและเทศบาลตำบลท่าสายลวด ให้บริการจำนวน 300 รายวันที่ 14 ตุลาคม 2564 ที่วัดวังตะเคียนให้บริการจำนวน 200 รายและวัดเวฬุวันตำบลแม่ปะจำนวน 300 รายส่วนในวันที่ 15 ตุลาคมที่บริเวณหอประชุมที่ว่าการอำเภอแม่สอดให้บริการจำนวน 300 รายจึงขอให้ประชาชนเตรียมบัตรประชาชนมาแสดงในการรับวัคซีนเข็มแรกส่วนในเข็มที่ 2 ให้เตรียมใบนัดการฉีดวัคซีนส่วนเข็มที่ 3 ให้เตรียมประวัติในการรับวัคซีนเข็มที่ 1 และเข็มที่ 2 เพื่อแสดงให้กับเจ้าหน้าที่